ผู้ชายอายุ 30 ยังไม่แก่ แต่ถ้าไม่ดูแลจะพังแบบไม่รู้ตัว เชื่อหรือไม่ว่าผู้ชายส่วนใหญ่เริ่มรู้สึกว่าไม่เหมือนเดิมก็ตอนอายุเข้าเลข 3 ไม่กระฉับกระเฉงเหมือนก่อน สมรรถภาพตกแบบงงๆ นอนเท่าเดิมแต่ก็ไม่ฟื้น เริ่มมีพุงทั้งที่กินเท่าเดิม นี่ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่มันคือเรื่องจริงของผู้ชายวัย 30 บวก ที่กำลังเจอกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ซึ่งมักเริ่มเงียบๆ แต่มีผลยาวนาน แล้วร่างกายผู้ชายหลัง 30 เปลี่ยนอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ฮอร์โมนเพศชาย เทสโทสเตอโรนลดลงเฉลี่ย 1% ต่อปี ส่งผลให้กล้ามเนื้อลดลง ไขมันสะสมง่าย ความต้องการลดลง พลังชีวิตตกฮวบ ข้อที่ 2 ระบบเผาผลาญช้าลง กินเท่าเดิมแต่น้ำหนักขึ้น แถมพุงมาไวแบบไม่ต้องเรียก 3. พลังการฟื้นตัวแย่ลง นอน 8 ชั่วโมงแต่ตื่นนานมาแล้วก็ยังไม่สดชื่น ร่างกายเหมือนยังไม่เคลียร์ของเสียจากเมื่อวาน แล้วถ้าเกิดปัญหาแบบนี้จะรับมือยังไงล่ะ เริ่มต้นแค่ 3 ข้อนี้ก็พาให้ชีวิตกลับมา fresh ได้นะครับ ข้อแรกนะครับ ปรับพฤติกรรมการนอนให้มีคุณภาพ ข้อ 2 เพิ่มการขยับออกกำลังกายเบาๆอย่างสม่ำเสมอ และข้อ 3 เติมอาหารเสริมที่ตรงจุด เช่น MDX Plus เพื่อดูแลเทสโทสเตอโรนและสมรรถภาพให้ดีขึ้น สุขภาพชายไม่ใช่เรื่องของป่วยแล้วค่อยดู แต่คือการเสริมให้แกร่งก่อนพังต่างหาก สรุปสั้นๆนะครับ หลัง 30 คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ควรใส่ใจ หากปล่อยผ่านเท่ากับเสี่ยงโรค สมรรถภาพลด ถ้าดูแลเร็วเท่ากับยิ่งมีพลัง ยิ่งดูดี ยิ่งดึงดูด เริ่มตั้งแต่วันนี้เพราะสุขภาพชายคือทรัพย์สินระยะยาว และคุณคือคนเดียวที่ลงทุนกับมันได้ดีที่สุด MDX Club ลาไปก่อน สวัสดีครับ